A sweet from Old Town อยุธยา โอ๊ยไปไหนกันน่ะ เฮ้เอ๊ะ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  หืม อืม โอ้ยระวังลูกค่ะ พี่ชายไปโรงเรียนเหรอใช่พี่ชายไปโรงเรียน การไลฟ์ตอนเช้าเนี่ย โดยที่พี่ชายไม่อยู่เนี่ย มันก็จะ <laughs> ค่อนข้างปลอดภัยนิดนึง Hi สวัสดีครับทุกคนทุกคนไปทำงานกันหรือเปล่าวันนี้พูดคุยกันได้นะ อัญญาลินเดี๋ยวผ้าม่านหนูก็หลุดออกมาอีกอะลูก ละหนูทำรางพ่อหลุดหลายทีแล้วนะ เมื่อกี้นี้ ป้านุชมาเล่าให้ฟังว่าแบบ น้องพีเขาพูดหลายครั้งที่แล้วใช่ป่ะน้องพีเขาบอกว่า เอาเลขไหมทุกคนใช่ไหม แล้วเขาก็พูดเลขหรืออะไรมาสักอย่างหนึ่ง
เขียนเขาเขียน
เขาเขียนเลขมา ได้ข่าวว่าไปถูกหวยลาวกัน
เบาๆลูก
แต่หวยลาวก็คือออกวันเว้นวันเนอะมันจะถูกก็แบบไม่แปลกเนอะ พ่อต้องมีเสื้อธีมกับสาวๆแล้วค่ะ อัญญาลิง ใช่ เดี๋ยวพ่อเอาออกให้ มาเนี่ยมาเนี่ย อ่ะนี่ลูก
ยิ่งฟังชื่อยิ่ง
เขาร้องเพลงอปถือนะ เดี๋ยวฟังนะ อาปทาปถือ
มันจะมีสองอันที่เป็น ไวเลส มันมี จำไม่ได้
คุณชมพูนิดเอ้ยคุณชมพูนุชส่งมา50ดวงขอบคุณนะคะอู้ชนพ่อแล้วเปล่า ได้ยินเสียงว่าพ่อเคี้ยวแล้วหิวเลยโรตีสายไหมใกล้ฉัน เฮ้ยที่รัก
อะไร มันแตกใช่ไหม
มันแตกอีกแล้วว่า
ก็ลูกชนไง
ขอบคุณทุกคนที่ส่งดาวให้นะ โอ้ เอลิซา said playing hide and seek. โอ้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  พ่อพูดเพราะคุยกับลูกสาวเนาะ เดี๋ยวนี้ Anya เต้นอาปาถือหน่อยได้ไหมลูก อาปาทาปาถืออะ เอาอะไรคะ เดี๋ยวไม่ได้ต้องไปขอมามีไปขอมามีก่อนเดี๋ยวให้มามีเปิดให้ อุ้ยทำอะไรคะ เล่นตัวต่อเหรอ หนูจะตอบเป็นอะไรคะไปต่อข้างในไหมลูกเอาไหมจะเล่นไหม ปีนเข้าไปเลยป่ะเดี๋ยวพ่ออุ้มเข้าไปให้ ป่ะโอเคนะ เดี๋ยวต้องพูดว่าโอเคค่ะ โอเคค่ะลูกไม่ใช่ครับ ค่ะลูก โอเคค่ะพูดสิ โอเคค่ะ
แล้วหนูเอามาทำไม
วิ่งไปวิ่งมาถ่ายไม่โดนเลย เอ๊ะเลอเดสตินยังวันนี้หมดแล้วเนาะไม่มีแล้วเนาะ โอ้ระวัง พี่วาเล่นตัวต่อค่ะ
โอ้ ไหนเป่าบับเบิ้ลให้พ่อดูสิ เป็นจินตนาการนะ
เสื้อพ่อแบวมากอ๋อ
ขอบคุณค่ะ
อันนี้แย่ แย่แย่แย่ อันนี้แย่แย่ แย่ อายาบอกว่าใจ อันนี้ไม่ใช่ อันนี้เป่าไม่ได้เลยเป่า
อ้าวทำไมอะคะ
อันนี้เป่าไม่ได้
เดี๋ยวพ่อเป่าให้ โอเคไหม
นี่ว่าเป่าให้แล้ว อันนี้สีอะไร
เอาไหมคะ ให้แบบนี้เหรอคะ
อัญญาเล่นอะไรลูก อัญญาเล่นอะไรคะ
เป่าเป่าเป่าด้วย
อัญญาอัญญาต่อ ภาษาให้มามีหน่อยสิคะ
เป่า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 
ทำได้ไหม อ๋ออ๋อโอเค
พ่อเลอเดซินไปขายที่เซอร์เคิลกี่วันคะ เซอร์เคิล
เซอร์เคิลราชพฤกษ์เหรอ ไปเหรอ
ไปเหรอ ไม่รู้รู้แต่ว่าเดี๋ยววันที่1เนี่ย เดี๋ยวเลอเดสตินจะไปเปิดที่แฟชั่นใช่ไหมวันที่1รู้สึก <laughs> วันที่1นี่แหละเลอเดสตินจะไปออกสำหรับคนที่อยู่แถวมีนบุรีนะวันที่1เดี๋ยวเจอกัน ไปลองชิมกันได้นะขนมของบ้าน เรากับบ้านบัวนะ ใครอยากลองชิมเลอเดสตินก็ อยู่แถวแฟชั่นไอแลนด์ ก็ไปได้
อยู่แถวแหละอยู่ในแฟชั่นไอแลนด์
<laughs> ไม่หมายถึงว่าบ้านที่อยู่แถวๆนั้นไง ถ้าแวะไปแฟชั่นไอแลนด์ก็ไปแวะซื้อกันได้วันที่1
จัดกี่วันอะ
แต่ว่าก็คงแบบสัก week หนึ่งหรือเปล่าไม่รู้5 วันอะไม่รู้ เวลาขายโรตีสายไหมบนรถไฟเขาจะใช้คำว่าเบาหวานมาแล้วจ้า เบาหวาน ก็คือน้ำตาลล้วนๆเนาะ
สีไว้แล้วบับเบิ้ลสีอะไรคะ สีไว้เหมือนกันเหรอคะ กระโปรงเหมือนจะยาวนะแต่ก้มนิดนึงปุ๊บโป๊เลย
แต่เราใส่กางเกงข้างในนะ
กางเกงข้างใน
แก้มพี่วาโดนยุงกัดเหรอใช่ ลูกบ้านนี้ก็คือรอยยุงกัดอยู่นานมาก
อ๋อจุ่ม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 
ที่เขาบอกว่าไลฟ์เช้ากับไลฟ์ตอนเย็นคนละ feel จริงๆไลฟ์ตอนเย็นก็ต้องระวัง <laughs> ทำงานอยู่ค่ะป้าหนึ่งบอก มามีจะทำเสื้อเดี่ยวเด็กๆไหมคะ มามียังไงมามี
คือมีการคุยกับโรงงานไปเบื้องต้นแล้วแหละแต่ประเด็นคือกลัวว่าสมมติเปิดไปแล้วจำนวนมันไม่ได้แล้วฉันจะโอนตังยังไงคืนยังไงเข้าใจว่า แต่ว่าทุกคนก็ไม่อยาก pre-order ไง
ทุกคนไม่อยาก pre-order ใช่ป่ะ
ไอ้ทุกคนอยากจะ pre-order ทีนี้พอจะ pre-order ปุ๊บเราก็
จบขา
เดี๋ยวจริงๆต้องลงชื่อแล้วก็เก็บตังค์ไว้ก่อนแล้วค่อยไปสั่งน้ำ
จบขา
ก็ใช่ไงก็คือจะต้องเปิดให้เขาว่า
อ่า
จองเข้ามาแล้วเราก็จะได้จำนวนแล้วก็เอาไปผลิตแต่ปัญหาคือสมมติว่ามันไม่ได้จำนวนผลิตแล้วเราจะคืนตังค์กันยังไง
อืม อ่า
มันก็จะเป็น เรื่องยุ่งใหญ่ไงเข้าใจปะ
ใช่
อันนี้ใหญ่
คุณสุนิสาบอกใช่ค่ะพ่อถูกสามตัวโอ้โหถูกสามตัวเลยเหรอ สามตัวก็คือตรงเด่งเลยเด้ใช่ไหม
ไม่เกี่ยวสามตัวก็อาจจะโตก็ได้อุ้ยทำไมฉันรู้ว่า
คุณสุนิสาส่งดาวมา100ดวงขอบคุณทุกคนนะส่งดาวมาให้
วิ่งอะ
หรือว่าเราจะให้ลูกสาวเรียนเร็วหน่อยดีแฟน
เรียนเร็วอะไรเรียนไม่ได้แล้วมันถ้าจะเข้าต้องเข้าไปแล้ว
ถึงว่า เหรอ
เอาต้องเข้าสิงหานี้เขาเปิดรับสมัครกันไปเรียบร้อยค่ะ
ซึ่งถ้าเผื่อเข้าก็คือเข้าไปเรียนอะไรนะ
ก็
K1 ปะ
PK
อ๋อเหรอ
หรือว่าจริงๆเข้า K1 ได้ว่ะเพราะว่าน้องไอเองก็ได้เลยเนาะ
อืม อะไรคะ เป่าอะไรคะ bubble เหรอ bubble มันเป็นยังไงลูก bubble มันเป็นยังไงคะ
ขนม
ขนมเหรอขนมอะไร
ขนมเค้ก
อัญญา
ขนมเค้ก
อัญญาคะอัญญาเป็นอะไรของพ่อพ่อคะ
เช้า
อัญญาเป็นอะไรของพ่อพ่อคะ
เจ้าจำได้
อัญญาเป็นอะไรของพ่อพ่อ
พ่อพ่อ
หนูเป็นอะไรของพ่อพ่อลูก
พ่อพ่อ
ไงเข้าโรงเรียนไม่น่าสอบได้
เหมือนพี่
<laughs>
เป็นอะไรของพ่อพ่อไหนบอกดูสิหนูเป็นอะไรของพ่อพ่อ เป็นเบบี
อ้าวเป็นไร
เป็นเบบี อะไรคะ พี่ว่าเป็นอะไรของมามี เป็นเบบี เบบีไอวาอยู่นี่ เบบีเจ็บ
เดี๋ยวก็เจ็บหรอกลูก มันไม่นิ่มนะอันเนี้ย ซนจังเลยอ่ะเราอ่ะ <coughs> พี่แพรบอกว่าคิดถึงจังเลยค่ะขอหวยอีกหน่อยได้ไหมคะพ่อวันที่1นี้
เอ้ย
ยันนี้พี่ชายใส่เสื้อลายเดียวกับพ่อพ่อแน่เลยไม่ใช่ อันนี้เสื้อเก่าแล้ว อันนี้เราใส่ไปรู้สึกใส่ไปเที่ยวเนอะ
ใช่ที่ไปสมุทรพังงา ไปพังงา
ถูก3ตัว1ถึง12 112เจ้าพ่อพระพีคุณสุนิสาส่งมา100ดวง อ๋อเหรออ๋อมันออก112แล้วน้องพีบอกว่า 1 to 12
เออใช่ 1 to 12 มันก็12นะแต่ก็คนมันจะถูกอ่ะมันก็เอาไปตีเพิ่มใช่ไหมล่ะ
ใช่ไหม
เออถ้าซื้อ1212ก็ไม่ถูก อะไรคะ
คนรู้จักหาเลขชุดหวยลาว112แตกแสนเลยค่ะพ่อพ่อ รักเจ้าพ่อพระพีโอ้มีคนได้เป็นแสนเลยเหรอ แสนกีบแล้วเปล่า <laughs> กระโปรงลูกสาวเปิด แต่เขาใส่กางเกงอะเนาะแต่ว่าก็ดูแบบแปลกอยู่ดี ที่รักกระโปรงลูกสาวดีๆ
แล้วดูมันนั่งดิลุกขึ้นมาสิคะลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาค่ะ เดี๋ยวลุกขึ้นมาไม่งั้นจะเป่ายังไงลูก
มัมมี่บับเบิ้ล
ให้แบบนี้ถือมั่งกัน
มา
ไม่ใช่
ไม่แขน
จีบับเบิ้ล
ค่ะ
เรามาต่อ
โอ
ธงกันไหม้ลูกเสาธงเอาไหมแฟลก มาช่วยพ่อต่อหน่อย
ไม่ใช่บับเบิ้ล
ช่วยพ่อต่อหน่อยครับ ต่อ เอาสูงสูงไหม เอาสูงสูง สูงสูง โอ้สูงยัง เอาอีกไหม
แล้ว
เอาอีกไหม อ่ะถือนี้ถือนี้โอ้โห
ว้าวมีบับเบิ้ลออกมาเยอะๆ
อ๋อเอาไปเยอะเลย
ใช่ พ่อใหญ่
ให้พ่อถืออย่าง
โอเค โอ้มันจะหลุดมันจะหลุดคะ
บาย
เอา
อะไรอะเขาผิว
One, two, three, four, five.
คุณมายุรีส่งมา10ดวงขอบคุณนะคะ
The fish alive.
6 7 8 9 10
เมื่อไปซื้อนูกัดมาอร่อยมากค่ะ คุณโบนะคะ สีพิงค์ค่ะ
พี่ไปสีพิง
เด็กๆใส่ชุดไซส์อะไร ไซส์3 ขวบมั้ง ลูกสาวอะไซส์2 ขวบไม่ได้ละ แน่นมาก น่าจะเป็น3 ขวบ
มีสีพิงค์ด้วยมีสีอะไรบ้างคะ ดูสิ สีบลู อันนี้อะไร
มามีดูผอมลงจริงเหรอ ไม่เห็นรู้สึกเลย รู้สึกอ้วนเหมือนเดิม
เป็นเพราะกินชาเขียวแน่เลย
<laughs> อย่ามากวน เด็กๆไปไหม ไปไหนคะ มาเปิดเซ็นทรัลบางนาบ้างค่ะพ่อๆคุณภูมินะคะ เซ็นทรัลบางนาเดี๋ยวนี้คนน้อยนะ เขาเปิด เอ้ยเขาปิด renovate ห้างด้วย เดี๋ยวต้องรอเขาปรับปรุงเสร็จแล้วอ่ะ น่าจะแบบคนเยอะขึ้น เพราะจริงๆบ้านเราก็ไปเดินบ่อยนะเซ็นทรัลบางนา ใกล้บ้านแล้วก็มันเดินจนมันคุ้นเส้นทางแล้วไง ก็รู้สึกว่าสะดวกสบายดี ถ้ามีซาร่าเกิดขึ้นมาอีกสักหนึ่งก็จะดี <laughs> อยู่ซาร่าใกล้ฉัน
ว้า
เอ้า
ทำไมอ่ะ
อะไรอ่ะ ทำอะไรอ่ะ อัญญา พ่อร้องไห้แล้ว ไปโอเร็ว ไปโอพ่อก่อน อัญญา ไปโอพ่อเร็ว
ไปอยู่ใกล้ๆด้วย พ่อไปอยู่ใกล้ๆ
ไอวาก็คือไม่ได้สนใจ
ใกล้ๆด้วย พ่อไปอยู่ใกล้ๆ
<laughs>
ไปอยู่ใกล้ๆ
นางพูดว่าไงร้องไห้เสร็จแล้วเหรอ
ช่ว
อ้าว อัญญาทำไมทิ้งลงไปล่ะลูก
ย 爸爸，อันนี้爸爸ใช้เจ้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
นี่บล็อกบล็อกก่อน
ไม่ได้
บล็อกบล็อกร้องไงคะ
爸爸，爸爸，นี่สี
อัญญายังไม่ปอบพ่อเลยนะ
คุณวิภาพรส่งมา 500ดวงขอบคุณค่ะ
โอ้นี่ปอบ
อยากจับบ๊อบหน่อยจับบ๊อบหน่อย
เอาบล็อกบล็อกเหรอ
ต่อคิวซื้อขนมแต่ไม่อยากกลับบ้านมีอยู่จริงเจอแฝดหก
โอเค
หลงทางกลับบ้านไม่ถูกค่ะ คุณพึ่งพรนะคะ
บล็อกเอาบล็อกบล็อกก่อนสิ
ถ้าเด็กๆไปโรงเรียนคุณแม่เหงาแย่เลย ก็บ้านก็คงจะเงียบ แต่ว่าก็ไม่นานหรอก เพราะว่าเดี๋ยวเขาก็เลิกเรียนแหละ โรงเรียนเรียนแบบบ่ายสองก็เลิกแล้วมั้ง
เอาเลยเอายีราฟไหมยีราฟ ยีราฟคอเป็นไงคอยาวไหมคะ คอยาว
Hello is Easter Florence มาจากลำพูนจะเจอเด็กๆได้วันไหนบ้างคะ ตอนนี้ยังไม่ได้มีแผนจะไปออกบูธหรือว่าไปงานอะไรเลยอะ
นี่ตัวอะไร
เดี๋ยวถ้ามีแล้วจะบอกให้ทราบนะคะ
อันนี้ตัวอะไรคะ
จะไปออกบูธที่เดอะคริสตัลราชพฤกษ์เด็กๆจะไปไหม
ยีราฟ
จริงเหรอ เราจะไปออกบูธที่คริสตัลราชพฤกษ์ทำไมเขารู้อะ
เรายังไม่รู้เลยว่าจะไป
<laughs>
อันนี้ตัวอะไรคะ
เขาประกาศเหรอ
ยีราฟ
เลอเดสตินเขาประกาศเหรอคะ อ๋อ ยังไม่รู้กำหนดเลย อ๋อ ยีราฟ รักเลยตกหลุมรักขึ้นมาทันที
ใครต่อให้หนู ร้องไห้เสร็จแล้ว
อ่ะพ่อถือต้องถือละ มันมีต้องไปรับโทรศัพท์
ใช่ค่ะ โอ้ อัญญาเรียกพี่จอยหน่อยได้ไหมลูกพี่จอย พี่จอยส่งดาวมาให้10ดวง ขา อ้าวเหรอคะ วันที่1พ่อกับเด็กๆมาแฟชั่นไอแลนด์ด้วยไหมพ่อคิดว่า พ่อกับหม่ามีจะแวะไปดูบูธนะเพราะว่าไม่ได้ไปแต่ว่าหมายถึงว่าไม่ได้ไปแฟชั่นไอแลนด์นานแล้วแต่ว่าเด็กๆต้องไปเรียน คุณโบลาส่งมา99ดวงขอบคุณนะครับ เข้าปีหน้าเถอะค่ะอยากดูน้องๆตอนเช้า คือเข้าเรียนหรือไม่เข้าเรียนอาจจะไม่เกี่ยวกับการไลฟ์นะแต่ว่า ที่เราให้เข้าจะก็คือเข้าตามที่พี่เขาไปเรียนแหละตามอายุ พ่อมาภูเก็ตด้วยเด็กๆมาด้วยไหม คุณสุนิสา ตรง112 2ตัวบนล่างอีกค่ะพ่อรักเต้าพี อ้าวไปกันหมดแล้ว คุณแนนซี่ส่งมา500ดวงครับขอบคุณนะครับคุณแนนซี่
ก้านเร็วมาก
ไปไหนกันมา ไปไหนกันมาคะ ไปเที่ยวไหนคะ
กลัวว่าถึงตอนนั้นน่ะมันจะแบบ
บาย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 
เออกลัวเรื่องนี้ ใช่ใช่ หรือแบบโรคระบาดอะไรอย่างเงี้ยเธอ
พี่ว่าปัง พี่ว่าปัง อะไรก็ยศ
เพจเลเดตินประกาศค่ะพบกันที่ Crystal SB ราชพฤกษ์วันที่27อ๋อ โอเคโอ้
เคย
คนลดลงไปเลย
อะไรก็ยศได้
วันที่1หยุดค่ะพ่ออ๋อวันที่1วันหยุดเหรอวันแรงงานใช่ไหมแต่ว่าเด็กๆไม่หยุด เรียกพี่แหวนได้ไหม อ่ะอัญญาลินเรียกพี่แหวนหน่อยได้ไหมคะ
พี่แหวนคะ
ว่าไงนะคะ
พี่แหวน
พี่แหวนเก่งค่ะลูก จะให้ไอวาเรียกมั่งไอวา ไอวามานี้ ไอวาคะ ไอวาเรียกพี่แหวนหน่อยได้ไหมลูกพี่แหวนได้ไหมโอ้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 เรียกหน่อยนะเรียกพี่แหวนหน่อย เรียกพี่แหวนหน่อย ไอวาลินเรียกพี่แหวนหน่อยไอวาลิน เป็นคนไม่ค่อยพูดค่ะ อุ้ย อัญญาหายไปไหน เออ อัญญานอนเหรอ ฮัลโหลได้ยินไหมเสียงยังอยู่ใช่ไหม ถ้าใครได้ยินคอมเมนต์มาหน่อยได้ไหมเหมือนคอมเมนต์ไม่ขึ้นแล้ว คอมเมนต์ไม่ขึ้นแล้วอะ ทุกคน หรือเราไปก่อนเราไม่รู้จะคุยอะไรกัน โอ้ย เก็บเลยเก็บเลย อ่ะเดี๋ยวให้ bye bye แล้วกันลูก bye bye หน่อย bye bye หน่อย bye bye ค่ะ อัญญาอัญญา bye bye หน่อย อัญญา bye bye หน่อยค่ะ อ้าวสนละ โอเคพ่อ bye bye เองแล้วกัน bye bye ทุกคน
ไปที่คนนะ
bye bye ทุกคนนะอ่ะไอวาพูดหน่อย bye bye ทุกคนนะ
ไปที่คนนะ
bye bye ค่ะ
อาจจะจ้องเลย